สถานีรถไฟตลาดพลู
เห็นไหม เห็นไหม
อะไรเอ่ย
เห็นกล้อง
เฮ้ย สวัสดีทุกคน
สวัสดี
ตอนนี้
ตอนนี้
เราอยู่ที่ ตลาดพลู <laughs> ก็มาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันตามคำขอนะทุกคนขอกันมาเยอะมาก ตั้งหนึ่งคน
ตั้งหนึ่งคน แสดงว่าเยอะ
<laughs> ของกินเยอะแยะมากมาย
เข้านี่
ได้ข่าวว่าก็ทำใหม่ด้วยนะ เดินบนรางรถไฟดีกว่า เก๋ๆ นี่ ของกินเยอะแน่นอนข้างหน้า ไปอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันเลยดีกว่า ไปค่ะ
ไปกันเลย
ข้างหน้าเรานี่ของกินเริ่มมาแล้ว อืม คนลุมมากเลยร้านเนี้ยกระเพาะรู้สึกจะเป็นกระเพาะปลา อืม ดูดิเขาขายดีมากเขาแถว กระเพาะเปาะ ไอ้ ฝั่งนู้นก็มีนะ
โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับ
อืม เข้ามาทางนี้
ขบวนรถชานเมือง เอส สี่ สาม สี่
ข้าวหมูแดง น่ากิน หมูแดงหมูกรอบ
นี้มีแต่ของอร่อย
ใช่ เมื่อฝั่งนู้นที่เขาทำใหม่นะ แดงๆนั่นน่ะ อ้าวร้านขนมปิดแล้ว เปิดวันเสาร์ที่หนึ่ง ไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ก็เปิดเพิ่มอีก ข้างในก็มีของกินเยอะไม่รู้จะไปทางไหนถูกเลยเยอะไปหมด มา อ๋อ กินอะไรเดี๋ยวคิดไว้ยัง
นั่นแหละ
แล้วไปหาตรงนู้นเนาะศูนย์อาหารเนาะ นี่เข้ามาดูบรรยากาศ
ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะกินเลย
ยัง
เดินไปเดี๋ยวก็เจอ
ผัดไทยกรอบผีหน้าประตูไม่ใช่ประตูผีนะอันนี้ผีหน้าประตู
อุ้ย
<laughs> น่ารักจัง อืม หมูสะเต๊ะ เออ อ๋อเหมือนที่ อยู่ข้างนอกอะเนอะเข้ามาอยู่ข้างใน จัดระเบียบ ปอเปี๊ยะสด หน้าปูด้วย เด็กเส้น อุ๊ยมีรังนกด้วย รังนกที่เคยอยู่ตรงนู้นแน่เลยเนาะ ต้มยำหมูเด้ง กุ้งอบวุ้นเส้น โอ้โห เมนูเยอะมาก เออ สุดยอดก๋วยเตี๋ยวแคะ
นี่อะไรอ่ะยำ
ยำมะม่วงปูม้า ไปฝั่งนู้น อันที่ทำใหม่เดี๋ยวดูขากลับเนอะ
อืม
ใครอยากดูของใหม่เดี๋ยวขากลับพาไปดู ดีงามมาก
อันนี้ก็ทำใหม่
ใช่เมื่อก่อนอยู่ข้างนอกไงที่มีไก่ย่างมีอะไรที่เราเคยเดินอ่ะ
อ๋อ
จัดไปอยู่ข้างในหมดแล้วไปตรงนู้นก่อน
จะระเบียบเยอะเลยเนาะ
ใช่ อ๋อรถมอเตอร์ไซค์จอดได้นะนั่น แต่ทำไมมัน
ร้านค้าอยู่ด้านใน
ก็เนี่ยที่เราเดินเมื่อกี้ไง เคยอยู่ตรงนี้ก็ย้ายเข้าไปข้างใน ข้ามถนน แยกตลาดพลู ซอยเทิดไทยยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ยงหุย สุกี้ สุกี้ เจ๊เองกระเพาะปลา อืม นี่ ตำซอกตำซอยก็มี ถ้าให้กุ้ยช่ายตอกไข่ กุ้ยช่าย bangkok น่ากินอยู่เนาะ แล้วเราจะไปหาของกินฝั่งโน้น อ๋อให้มีน้ำมะนาวยี่สิบด้วย ข้าวทางมาลาย ขนมปัง เนาะ ข้ามฝั่ง น้ำมะนาวไหม
ต้องไปทีละเลน
ใช่ เอาไหม ชาดำมะนาวยี่ห้าน้ำมะนาวยี่สิบเอาไหม ไป
ไป
คนละแก้ว
ถุงเดียวกับชาละ อันนี้ใส่สตอลูกค้ามาด้วยกันแหละสวัสดีค่ะคุณลูกค้าดูเจนได้เลยนะคะ
เอาอะไร เอาอะไรเอ่ย ลองชาดำมะนาว
เป็นชาดำมะนาวหวานปกตินะคะ
สอง
สองแก้ว
เป็นชาดำมะนาวหวานปกติสองแก้วนะคะ
สแกนนะคะ
จ้ะด้านหน้าได้เลยนะคะสองรายการห้าสิบบาทจ้า
ไป ไอ้ บรรยากาศฝั่งนู้นที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะ เข้าไปเลยไหม
ถังขยะ
นิดาน้ำตกคอหมูย่าง กินอะไรอ่ะ ไอติมทอด เหนียวปิ้ง สิบบาท ฮะ ซื้อกลับบ้านเหรอ เอาดิ เอาปะ เอออุ้ยขนมถ้วยขนมตาล โอ้โหหมูสะเต๊ะ ไม่ใช่ตลาดพลู <laughs> ก็ทอด เออ ทางนี้ดีกว่า สุดยอด มะพร้าวปั่นข้าวหมกไม่ได้ขาย ยำ เฮงเฮง ซีฟู้ดตามสั่ง กินอะไรล่ะ แกงกะหรี่ ไก่แซ่บ กินนี่หิว ราดหน้า เฮ้ย สงสัยจะต้อง น้ำลำไยสด แกจะกินอะไร ข้าวไก่อบหมูอบ
ข้าวไก่
ฉันจะกินข้าวต้มแห้ง ไข่ต้มน้ำปลา เอาไหม เอาก็สั่ง
กลับบ้านไปนั่นข้าวไก่อบเนี่ย
ก็สั่ง
เท่าไหร่ ห้าสิบห้าบาท
ใครสั่ง ข้าวไก่อบหนึ่ง กินนี่ น่ากินอยู่นะ ใช่คะ นี่นะคะ ข้าวแถวนี้ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ มีซูชิ กินข้าวต้มแห้งเหมือนเดิม รวมมิตรทานนี่
นี่ค่ะนี่
เท่าไหร่
รวมมีหนึ่งร้อย อันนี้ค่ะ ก็ปลา เดียวเหรอ
ได้กินแล้ว <laughs> คนเยอะมากเลย แต่ก็ได้กิน <laughs> เดี๋ยวเราไม่กินให้ดูนะวันนี้ กินข้าวแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปเดินกันต่อ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไก่อบใช่ไหม
ข้าวไก่อบ
นะกิน ข้าวต้มแห้ง รวมมิตร หนึ่งร้อยบาท ข้าวไก่อบ ห้าสิบบาท ประมาณนี้ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อเนาะ ข้าวหมกไก่ตลาดพลู ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้เนาะ เมื่อก่อนอยู่ฝั่งนู้น ไปต่อ ไปดูโซนที่เขาทำใหม่ดีกว่า เอ้าคนเยอะมาก ไปทางนี้ ร้านดังร้านดัง กล้วยเชื่อมเอาไหม เอากล้วยเชื่อมไหม ไม่เอาเหรอ ร้านป้านี่ดังนะ
ซื้อไปกิน
<laughs> ไปต่อ
ส้มโอสตรอเบอรี่ไหมครับ ขายอาศัยค่าทำเส้น
อืม <laughs> มีพริกเกลือด้วยนะสตรอเบอรี่ ถึงโซนใหม่แล้วโซนเก่าแล้วแต่เขาทำใหม่ นี่ วางรถ โอ้เยอะนะ สวยงาม
โอนใหม่อีกแล้ว
ตลาดพลู อืม เข้ามาดูดีกว่า เยอะแยะมากมาย มีปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสดด้วย ยำแหลก เออ ขนมเบื้องมาอยู่นี่เอง มีไหม บ้าบิน ของละสี่สิบ
นี้
น่าสนไปหมดเลย
ซื้อไปกินเล่น
ตรงนี้ก็มีร้านข้าวต้มปลาข้าวต้มหมู
เอาอะไร
อ๋อฝั่งนี้ก็ของกินเยอะมาก ก็มีเกี๊ยวกุ้ง
นี่ก็มีเป็นโซน
ใช่
โซนจีน
อ๋อ ซาลาเปา
อุ้ย
ไม่ต้องอุ้ยแล้ว
อุ้ย
กินข้าวมาอิ่มแล้วอุ้ยอีก อุ้ย ท้องเหน่ง ก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม เยอะมากเลยนะ ต้มยำแห้ง นี่ก็มี ข้าวหมูอบไก่อบ
โอ้ย
โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพุงโต ขนมจีน เนื้อตุ๋นหม้อไฟ อาหารตามสั่ง เลิศ เนื้อโคขุน เพราะว่าตรงโน้นมีห้องน้ำสวยงามสะอาด เออ วิหอมหอมเนื้อมากหมูทอดปลาร้า ดูดีมาก <laughs> ซอยไหนดี หอมน้ำปลา ข้าวไข่ข้น ไข่ขยี้ไปใช่คำว่าไข่ขยี้ เออดีเนาะทำสวยทำดี
ดูที่นั่งเขา
ขนมผักกาด
ทำดีมาก
คุกกี้ ใช่ เออแล้วก็มีเยอะด้วยหลายจุดด้วย
อืม
อยากกินขนมจีนน้ำเงี้ยวสั่งดิ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
สั่งเลย จานหนึ่ง
อ้าว
<laughs> ผมไม่ได้ขาย <laughs> ร้านที่ขายก็ไม่กิน
กูจริงจังนะเนี่ย
<laughs>
มึงมาเป็นเล่นแบบกูจริงจังนะ
ไอ้
กูจะสั่งอยู่แล้วมึง
เกี๊ยวแซ่บ ชื่อร้านเกี๊ยวแซ่บ <laughs> ค่ะ ของกินเยอะมากเลยอ่ะ บางสแก ผัดไทย กำลังผัดอยู่ดู กำลังผัดอยู่ อื้อหือ หอมมาก <laughs> ข้าวมันไก่ขุนพลตรงนู้น ขนมเบื้อง
เอา
ขนมเบื้องร้านนี้ก็ดัง
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาทุกอย่าง คาราจี
ทักอะไรมาเข้าไป
นี่อะไรอ่ะ เครื่องดื่ม
ข้างบนเป็นอะไรอ่ะไม่มีอะไร
ไม่รู้สิ เหมือนจะไม่ได้ขึ้นไปป่ะ ตลาดพลู รู้โซนที่เราเข้ามาตอนแรก
ไฟหน้าก็เป็นเหมือนกันนะดูไฟ
ไป เดี๋ยวตรงนี้ก็มีของกินเยอะตามตึกแถวอ่ะ
บอก
เอาเถอะเที่ยวไทยสิบแปด ร้านขนมไทยร้านดัง นี่ให้ดูบรรยากาศตรงนี้คำว่าตลาดพลูตรงสะพานเนาะแล้วก็โซนสร้างใหม่
เออ
ไม่ใช่สร้างใหม่ปรับปรุงใหม่
ใช่
สวยมาก ดีงาม ไปข้าวขนมไปหาซื้อขนมกลับบ้านไหม เนี่ยขนมไทย ขนมหวานตลาดพลูเจ้าเก่า
ไปซื้อขนมหวานกลับบ้าน
เออ คนเยอะมาก เอาปะล่ะนี่ฝอยทอง ฝอยทองไม่ขนุน
ทำได้
เนี่ย
ถ้าถูก
ไม่ขนุนฝอยทอง แล้วก็สาลี่ เม็ดขนุนเยียน เป็นเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ ร้อยสิบสองครับโทษร้อยสิบสอง
อ่าขนมร้านดังวันนี้ได้กิน อะไรอ่ะ เป่าเออเนื้อเขาทำร้านกินเป่าเฉิงตลาดพลู ขนมร้านที่เราซื้อมาก็คือเหมือนแบบมีไข่ให้เห็นเลยเนาะ เออ ใช่ ตรงนู้นมีคั่วไก่หลีเฮงเสาชิงช้า ให้ดูอีกทีหนึ่งตลาดพลู คำว่าตลาดพลูสวยๆ
เงินไปเยอะป่ะ
เรียบร้อย นี่เราก็จอดรถไว้ตรงนี้เนาะ สถานีรถไฟตลาดพลู ประมาณนี้ ถ้าอย่างไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ไอ้ นี่ มีคันนี้มา การเดินทางรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิป
โปรดทราบที่สถานี ตลาดพลูก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน